สวัสดีครับผมแซมพันไม้บ้านสวยๆก็ย่อมคู่กับต้นไม้สวยๆคลิปนี้ผมได้นำต้นไม้ให้ร่มเงาสร้างความร่มรื่นให้กับบริเวณของบ้านสำหรับใครที่กำลังหาต้นไม้มาปลูกสามารถดูต้นไม้ในคลิปนี้แล้วนำไปเป็นตัวเลือกในการหาต้นไม้มาปลูกในบ้านจะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ สิบ ต้นไม้ใหญ่ปลูกในบ้านสร้างความร่มรื่น หนึ่ง ต้นมะม่วงเป็นต้นไม้ยอดฮิตที่นิยมปลูกไว้ในบ้านโดยนอกจากจะช่วยเพิ่มร่มเงาให้กับตัวบ้านแล้วยังเหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยสามารถทนแดดทนฝนแต่ข้อควรระวังคือการปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเพราะเมื่อต้นไม้เจริญเติบโตเต็มที่อาจจะส่งผลเสียทำให้รากชอนชัยทำลายตัวบ้านได้สอง ต้นปีบเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกในบ้านมีพุ่มไม้ที่โปร่งทำให้แสงสอดส่องได้ทั่วถึงจึงเหมาะกับการปลูกที่สนามหญ้าหรือปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านอีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ดีรดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งดอกปีบจะมีลักษณะที่สวยงามและมีกลิ่นที่หอมกระจายไปทั่วจึงเหมาะกับการปลูกไว้ทางต้นลมเวลาลมพัดมาจะทำให้กลิ่นกระจายทั่วไปทั้งบ้านดอกและใบร่วงได้ง่ายจึงต้องหมั่นเก็บกวาดอยู่เสมอสาม ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางดูแลง่ายออกดอกได้แม้จะอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งโดยจะผลัดใบก่อนออกดอกมีความสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรมีดอกสีเหลืองขึ้นเป็นช่อดอกราชพฤกษ์จะมีสีสันที่สวยงามและยังเป็นดอกไม้มงคลที่นิยมใช้ในพิธีกรรมต่างๆเช่นพิธีปลูกบ้านใหม่โดยส่วนใหญ่จะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมถือเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกในบ้านที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสี่ ต้นจำปีเป็นไม้ยืนต้นอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเจริญเติบโตได้เร็วมีความสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรสามารถให้ร่มเงาให้กับบริเวณบ้านได้ดีไม่ว่าจะเป็นระเบียงบ้านหรือลานพักผ่อนในสวนดอกจำปีเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมออกดอกได้ตลอดทั้งปีจะมีใบขนาดใหญ่สามารถเก็บกวาดได้ง่ายโดยต้นไม้ชนิดนี้เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือน้ำท่วมขัง ห้า ต้นแคนาสำหรับการปลูกต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านต้นแคนาถือเป็นต้นไม้ที่ตอบโจทย์ที่สุดเพราะเป็นต้นไม้ขนาดกลางที่ชอบแสงแดดมากลำต้นตั้งตรงสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรช่วยให้ร่มเงาบริเวณบ้านเช่นที่ลานจอดรถสนามหญ้าจะออกดอกสีขาวใบจะช่วยสร้างความร่มรื่นได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังออกดอกที่มีความสวยงามในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนอีกทั้งยังเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แตกกิ่งได้ง่ายจึงควรปลูกให้ห่างจากรั้วบ้านประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง หก ต้นรวงผึ้งหรือต้นน้ำผึ้งเป็นไม้หอมที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยพบเห็นได้มากทางภาคเหนือเป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงไม่เกิน สิบ เมตรทนแสงแดดและความแห้งแล้งได้ดีดอกจะมีสีเหลืองสดและส่งกลิ่นหอมได้ตลอดทั้งวันออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมโดยจะออกครั้งละมากๆดูสวยงามเป็นอย่างมากอีกทั้งยังทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีไม่ต้องการการดูแลมากใบไม่ค่อยร่วงเยอะจึงไม่ต้องเก็บกวาดบ่อยๆ เจ็ด ต้นสารภีเป็นต้นไม้ขนาดกลางไม่ผลัดใบ มีความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร ช่วยเพิ่มร่มเงาให้บริเวณบ้านได้ดี อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่อายุยืน ชอบดินร่วนซุย และยังสามารถปลูกได้ในที่ที่มีแสงแดดลำไร รวมไปถึงพื้นที่ที่มีแดดจัดออกดอกสีขาวส่งกลิ่นหอมอย่างมาก โดยจะออกดอกเป็นช่อกระจุกตามกิ่ง มีผลเป็นรูปกลมรี ผิวเรียบ เมื่อสุกจะมีสีเหลืองอมส้ม เนื้อนิ่ม เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกในบ้าน สามารถให้ความร่มรื่นได้เป็นอย่างดี แปด ต้นอโศกอินเดีย เป็นต้นไม้ใหญ่ปลูกในบ้านสูงได้ประมาณ ยี่สิบห้า เมตร มีลักษณะเป็นพุ่มพีระมิดแคบๆ รวมถึงมีใบเดี่ยวที่มีปลายแหลม สีเขียวผิวเป็นเงามัน กิ่งโน้มลู่ลง ช่วยสร้างร่มเงาบริเวณบ้านได้ดี และสร้างบรรยากาศที่เย็นสบาย อีกทั้งยังเป็นพันไม้ที่ทนแดด ทนฝน และช่วยป้องกันฝุ่นละออง แนะนำให้ปลูกให้ห่างจากรั้วประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และควรตัดยอดอยู่เสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้ส่งผลเสียต่อตัวบ้านในภายหลัง เก้า หูกระจง เป็นต้นไม้ประดับที่สามารถเจริญเติบโตได้เร็ว มีความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร และควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเล็กน้อย เพื่อป้องกันรากชอนชัยทำลายตัวบ้าน ถือเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ใหญ่ที่นิยมปลูกเพื่อให้ร่มเงา ใบแผ่ออกกว้างเป็นชั้นๆ สวยงาม แต่ละชั้นจะห่างกันประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ข้อควรระวังคือ ให้หลีกเลี่ยงการปลูกใกล้กับบ่อปลา หรือสระว่ายน้ำ เนื่องจากมีพุ่มใบที่ละเอียด ทำให้ใบร่วงง่าย อาจทำให้เกิดผลเสีย ทำให้น้ำเน่าได้ สิบ ต้นกันเกราเป็นต้นไม้ใหญ่ปลูกในบ้าน ที่มีดอกที่ส่งกลิ่นหอมได้ตลอดทั้งวัน โดยจะออกดอกในช่วงกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม เริ่มแรกก่อนที่ดอกจะบาน กลีบดอกจะเป็นสีขาว และเมื่อบานเต็มที่ดอกจะกลายเป็นสีเหลืองอมแสด ถือเป็นต้นไม้มงคลที่มีพุ่มใบที่แน่น สามารถให้ร่มเงาให้บริเวณบ้านได้ดี อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย เจริญเติบโตได้แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง แต่ก็ยังสามารถอยู่กับฝนชุกได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็ช่วยกันกดถูกใจ สามารถแนะนำติชมกันได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ติดตามผมได้สองช่องทางที่เพจ Facebook และ YouTube ช่องแซมพันไม้ กดติดตามกันไว้แล้วพบกันใหม่กับผมแซมพันไม้ครับ